สวัสดีผมอยู่กับผมโกฮังนะครับกับรายการลองให้ซิดพิสดารนะครับผมครับทุกคนซิดเขาจัดเมนูแก้แค้นมาให้ผมนะครับ <laughs> และวันนี้ครับทุกคนพูดดังไม่ได้นะครับผมวันนี้เรามีเมนูเด็ดนะครับวัตถุดิบนั่นก็คือ แมลงทอดครับทุกคนครับ บ่นผมกันมาเยอะแล้วเกินผมจะเอาให้หนักอ่ะโอเคไม่เป็นการเสียเวลาผมจะแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับวันนี้ก็คือเราจะมีหมูสับนะครับผมเป็นหมูสับนะครับแล้วก็ ชีส อะไรบาร์เซโลนานะพี่
มอสซาเรลล่า
มาเซเรล่านะครับผมและที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับวันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวเนาะแป้งเกี๊ยวนะครับผมโอเคแล้วเราก็จะมาทำแบบเมนูง่ายๆทุกคนแต่วันนี้ มันจะสนุกกับการที่โอ้ยมีคนมา วันนี้เราจะมีตัวนี้จะเป็นอะไรนะพี่
จิ้งหรีดทอด
เอาบ้านพี่ดิภาษาบ้านพี่ดิ
จิ้งก่งจิ้งก่ง
จิ้งโก่งนะครับแล้วก็น้องหนอนน้อยผมเรียกน้องหนอนน้อยน้องดักแด้เอามาเริ่มห่อเกี๊ยวกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอฉีกวัตถุดิบแป๊บหนึ่งนะครับผมวางไว้ครับผมจริงๆอันนี้มันก็เหมือนทอดไข่เจียวว่ะพี่
อืม
ง่ายๆฮะเอาฉีกก่อนเนาะฉีกก่อน
วางแบบ
คือที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันอาจจะยังดูน่ากินอยู่นะ แต่วันนี้เราจะมาแกล้งกันแหละ
หมูห่อ หนอนน้อย หมูห่อหนอนน้อย
อ๋อนอนเลยเหรอ
เออทำแบแบทำแบแบใส่มือ
อ้าว ได้เลย
เออทำแบแบใส่มือตักมาใส่มือแล้วทำแบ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 
เก็บกดมาเยอะ
กำกับการแสดง
ใช่
เดี๋ยวน้องทำไม่สำเร็จ
ใช่
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก คอยดู
นี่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  แบแบไปก่อนแบแบบังๆเออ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 ก็เอาอีกตัว เออเออเฮ้ยเอาแล้วพอไม่น้อย
น้อยไปเปล่าน้อยไปเปล่า น้อยไปน้อยไป
จริงเหรอ แล้วแบบเกี๊ยวจะแตกไหมอะ
ไม่เป็นไรพี่
อ่ะ
ปิดไปอ่ะ
เออเออจบจบ
ประมาณนี้
โอ้โห
ใส่มาเลยฮะใส่มาเลยฮะ
สองตัวเลยเหรอ
โอ้โหแม่งทำงานกันเป็นทีมจริง
ครับเอามาเลยเบิ้ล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 
สองตัวว่ะ
มุ่งมิ่งมุ่งวิ่งเลยอะ
อันเดียวมันไม่รู้สึกไง
อันนี้ตัวเดียวก็พอใช่ไหม
คนลุก คืออีอะอยู่ในมือแล้วมันอีอะ
ไหนดูดิ
เอาตัวเดียวก็พอ
หีไรยาลอย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใยดี
แมงสาบ
เชื่อสิ อย่า
โคตรพี่แมง
อุ้ยเกลียดตอนมันบินเลยอะไรเงี้ย
ไม่ใช่แมงสาบพูดไป
แล้วเราจะมีชิ้นบนนะครับ
อันนี้ให้ใครให้ใครใครชิ้นนี้ให้ใคร
อันนี้ต้องให้พี่หนิงสิครับ โอเคครับแล้วพับ
เอาประกบให้สวยประกบให้สวย
ประกบให้สวยดิ
ใช่อยู่
ได้เนาะได้เนาะ
เออ
ขีดปูออกไปโอ
ก็ยังอ้ย่างเงี้ยถนัดนะ
<laughs> วิ่งไปแล้วครับ ผมเห็นทีมงานวิ่งไปเอาจานอย่างเร็วนะครับ เขามีความมุ่งมั่นมากนะครับ รีดจะปักซอยอย่าบอกเลย โอ้โห ผมเลยรู้เลยว่าผมต้องโดนคืนแน่นอนแต่วันนี้ถือว่าเป็นวันของผมแล้วครับ มันต้องมีวันโดนแกล้งมันต้องมี แซวมาคลิป EP ที่แล้วจำได้ไหมแซวมาทำอะไรให้กินอะไรหรือเปล่าอะไร อยู่ไม่อยู่ โอ้ ผมจับอีตัวนี้ที่ละหมูคนลุกนี่เลย เหมือนเนาะ
เหมือน
อร่อย
เหมือนปีเตอร์ปักเกอร์เลย
พีเตอร์
อร่อย
แหมขาออกนะขา
อุ้ย อย่านะ
แหมขาแพมเลยลูกเอ้ยอยากออกมาบอกให้เขารู้ว่าเนี่ยตากล้องเห็นแล้วทำไมไม่ห้ามครับ
ไม่ห้ามค่ะ
รู้แล้วพี่ รู้แล้วครับ คนที่เขากินอยู่แล้วนะเขาก็บอกอร่อยจริงๆนะแต่คนที่เขาไม่กินเนี่ยเขาวิ่งไปอ้วกจริงๆนะ
จะมีคนอ้วกให้เราดู
ถ้าอยากอ้วกเลยอ้วกเดี๋ยวผมซวย <laughs> เดี๋ยวผลซวยมันจะตกมาทางนี้
นี่เราวางแผนร่วมกันเราต้องรับผิดชอบร่วมกัน
ก็
นี่เราถือว่าเราไปเปิดศึกกับเขาก่อนนะเนี่ยเราถือว่าเราไปเปิดศึกกับเขาก่อนเลย
เพื่อสันทนาการ
ก็เขาขี้บ่นไงเออ
ใช่ไหมไปเร็วพับปิดนะ
มีโผล่มีโผล่
มีทะลุมีทะลุ
ได้เหรอวะ
มีขาโผล่มีขาโผล่
ได้เหรอวะ
ได้อยู่ได้อยู่เขาอาจจะคิดว่ามันแบบแป้งไหม้หน่อยๆไงมันดำๆแหมชั่วจริงเว้ย
คุณตา
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ภูมิใจในตัวเองจริง
ตัวใหญ่ด้วยนะ
อือหือวันนี้พิเศษให้สองตัวเลย
อุ๋งอุ๋งน้องอุ๋งอุ๋ง
มีหมุนมีหมุน
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเริ่มทอดแล้วนะครับก่อนอื่นเลยผมทำน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วโอ้ร้อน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 
ร้อนร้อนวางครับวางวาง
ร้อน อู้อู้อู้
วางสิครับวางวางโอ้โห
อู้อู้อู้ เราก็เลยไปลงในน้ำมันร้อนๆนะครับ แผ่นไปทางโน้นหน่อยนะมา อร่อยมากแล้วตอนนี้อร่อยแล้ว
ไงก็ได้ให้หมูข้างในสุก
เฮ้ย
เสียงของชัยชนะมันเป็นอย่างนี้
มาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
แต่ผมกลัวมันพีกว่าอะไรรู้ป่ะคือถ้าเราไปให้เขากินแล้วเขาบอกอร่อยมาก จบเลย ที่พยายามมา
แล้วเรา
ต้องอร่อยอยู่แล้วแต่แค่ว่า
เดี๋ยวเราก็เฉลยไงตอนนี้มันก็จะสะเทือนใจนิดนึงอ่ะ
พอเราเฉลย
เห็นไหมต้อง
กินหอมเลยกินหิว
หิว
ระแวงจริง ดูดิ มันทะลักอ่ะ
พลิกมาดูหน่อยดิ
ดูดิ
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้อันนี้กินเลยดิเอาไปกินเลย
เลยใช่ไหม
ไหนมาดูหน่อยสิ
แย่
ก่อนจะเอาไปแกล้งใครทีมงานกินหมดก่อน
เอาทองว่าจะเป็นยังไง
แยกไม่ออกเลยแหละจะบอกให้
ทำไมก็ที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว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  อันนี้ก่อนเลย
อะไรอีกอะ
พอดีอยากให้ชิมหน่อย
เฮ้ย
ทำเมนูอร่อยอร่อยมา
มีนัดกินข้าวพอดีเลย
ไม่เป็นไรพักไว้ก่อนเสียตังค์ทำไมนี่เราซิดเขาจัดเมนูเด็ดมาให้
เที่ยงแล้ว อะไรอีกอะวันนี้
จริงๆนี่มันถึงเวลาที่คนลอยคอกันมานานแล้วนะครับ เป็นเกี๊ยวครับเกี๊ยวทอดนะครับกับหมูสับสูตรพิเศษของชาวเหนือห่อชีสบาร์เซโลนา
เกี๊ยว
จังมันเถอะ <laughs> อ่ะให้พี่หนิงเลือกเลยว่าพี่หนิงอยากกินชิ้นไหนพี่หนิงกินเลย
อยากกินที่ไม่ใช่อันเนี้ยมีไหม
<laughs>
อันนี้ละกัน
อร่อย
เฮ้ย
หอม
กินดี
ทอดร้อนๆอร่อยมาก
มัน ใช่
เมื่อกี้กินหมดแล้ว
มา
กรอบอร่อย
หมูสุกเปล่า
ฮะ
หมูสุกเปล่า
สุกสุกหมูสุก มันเป็นหมูชีสไง กินให้หมดกินให้อร่อย
มีไส้อะไรบ้างคะเนี่ยตรงดำๆนี่อะไรอ่ะ
เป็นในนี่เป็นถั่วแดง ถั่วแดงมันจะเป็นเนื้อหวานๆหน่อย
อร่อยไหม
เราไม่ค่อยรู้รสชาติเท่าไหร่
ชิ้นเดียวมันจะไปอิ่มอะไร
ถ้าไม่มีน้ำจิ้มอ่ะได้กลิ่น ของที่อยู่ข้างในค่ะเลย
อะไรบ้าง
หมู
อร่อยไหม
ไม่ได้กินถั่วแดงเลยหวานออก
ปะอย่าแหก
ให้ดูไส้
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ทุกคนเมื่อกี้เหมือนแมลงสาบด้วยนะ ไอตอนที่มันมีหนวดอ่ะ
เฮ้ยตัวแดง
ถั่วแดงถั่วแดงอันนั้นถั่วแดง
กินไป
โหอันนี้มาทั้งตัวเลยอ่ะ
กินไป ก็บอกแล้วไม่ให้แหกให้กินไปเลย
โหคุ้มหน้ามา
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องจิ้มจะได้แบบว่า
ริมรสของเต็มเต็ม
ลิ้มรส ชาติของเนื้อที่อยู่ข้างใน
โหดไปเปล่า
โอ้นะโอ้ผมฝึกปลือมาอย่างดี
ทำไมหน้าแดง
ทุกคน
อากาศร้อนนะ
เรารู้สึกว่าเราโดนหักหลังอ่ะไปแล้วก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยว
นี่เนี่ยมีคนโทรตามแล้ว
มันมีสองรสชาติอันนี้เราเปิดมาเรายังไม่ได้ลิ้มรสชาติที่อร่อยเลย เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เริ่มได้กลิ่นแมลงใช่ไหม จากตอนแรกไม่ได้กลิ่นอ่ะเราจินตนาการกันไปเองแหละ
เอาละ
ลุง
ขอโทษนะ
นี่ผมบอกเลยว่าผมนึกว่าเขาจะอ้วกแตกนะมันรสชาติดีนะมัน
คิดเองเหรอ
ใช่
ไม่ปุ๋ย
คิดกันด้วยกันหมดเนี่ย
ที่หลังไม่ต้องเรียก เรียกคนอื่นบ้าง
อ่ะกินเพียวๆ ป้อนป้อนอร่อยมาก เอาข้าวไหม อ้าว อร่อยมาก
ปลาว่าอร่อยกว่า
เฮ้ย มันเหมือนปลาทอดตัวเล็กๆอ่ะ เอาจริงกินเปล่าๆก็ได้เกี๊ยวทำทำไม เสียเวลาเนี่ยอร่อยมันอยู่ตรงนี้
เอ้ยจะตั้งใจมาหลอก ไม่ตั้งใจมาหลอกเลยอร่อยแล้วงั้นนะ
สรุปอันนี้อร่อยนะ สรุปอันไหนอร่อยสองอัน
ทั้งคู่เลย
ดูหน้าคนนี้ค่ะ
อร่อยมากมันมาก
มันมาก
จริงๆจบนี้เสร็จแล้ว <coughs> หาข้าวเลย
รอติดตามนะคะอาทิตย์หน้า ว่า
คอ ครับผม
อาทิตย์หน้ามีแล้วใช่ไหมวางแผนไว้แล้วใช่ไหม
อ้าวคุยกันมาแล้วล่ะ
ก็คือจะไม่มีแล้วแมลง
บอก ไม่ใช่บอกเราบอกไม่ได้เดี๋ยวเราบอกมันก็ไม่ลุ้นนี่ครับใช่ไหม
พี่จะได้ทำใจถูกไงไม่ใช่อะไรหรอก
ไปแล้วเฮ้ย <laughs> สำหรับคนที่อยากทานหาอะไรทานเล่นนะครับผมก็อันนี้แหละมันตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้ามีน้ำจิ้มที่เด็ด มากกว่าน้ำจิ้มไก่ก็จัดไปนะครับโอเคครับก็เท่านี้นะทุกคนครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้านะครับผมจะเอาอะไรมาทำให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับผมแน่นอนว่าเราเป็นช่องลองให้ซิดพิสดารอันนี้เป็น part special นะครับอย่างเราก็อยากแกล้งนะจริงๆวันนี้มันจะมีคนให้แกล้งเยอะนะครับผมแล้วถ้า ผิดวันไปหน่อยผิดวันไปหน่อยโอเคเดี๋ยวเรารอบหน้าเราเจอกันขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่นะครับผมรอบหน้ากับโกฮังช่วงลองให้ซิดพิสดารสวัสดีครับ ขอชิมหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่ามันอร่อย
เดี๋ยวขอชิมตัวนี้ เป็นไง